วันนี้จอมพลปฏิวัตินะครับได้มาอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ถิ่นนี้คือบ้านเกิดของจอมพลปฏิวัติ นะครับขึ้นกรุงเทพไปหลายเดือน ไปไล่ประยุทธ์ จันทร์โอชาแต่วันนี้มีภารกิจพิเศษที่จะต้องมา บอกพี่น้องประชาชนชาวนครศรีธรรมราชและก็เดี๋ยว จะให้กลุ่มชาวประมงที่เขาเดือดร้อน ทำประมงไม่ได้เพราะกฎหมายของประยุทธ์ จันทร์โอชามาระรานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยให้พี่น้องชาวประมงแถลงการและก็ผมจะนำแถลงการนี้ ไปยื่นให้ นายกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่ทำเนียบรัฐบาลและก็จะไปด่าทุกวัน นะครับ นี่เป็นการถ่ายทอดที่จังหวัดนครหน้าศาลากลางครั้งแรกครับพี่น้องในฐานะผมเป็นคนปากใต้ได้ขึ้นไปปักหลักยุทธการไล่ประยุทธ์ จันทร์โอชาอยู่หน้าทำเนียบ แล้วก็ทั่วๆไปและก็ผมมั่นใจว่าขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านทั่วประเทศ จงสบายใจเถอะครับว่า รัฐบาลทรราชประยุทธ์ จันทร์โอชารัฐบาลฆาตกรจะต้องจบสิ้นอย่างแน่นอน จดหมายเปิดผนึก ไทยไม่ทนภาคใต้ ถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช และพี่น้องชาวใต้ทุกท่าน ดังที่ปรากฏแล้วว่าการบริหารราชการของประยุทธ์ ได้สร้างความวิบัติหายนะ ให้กับประเทศชาติประชาชน การอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทย ผู้เสียชีวิตจากโรคมากกว่า หนึ่งหมื่น คน ติดเชื้อโรคมากกว่า หนึ่งล้านคน เศรษฐกิจล่มสลาย คนตกงานมากกว่า สิบ ล้านคน ประชาชนอดอยากยากไร้ ทั้งแผ่นดิน เมื่อมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แทนที่สส จะมีจิตสำนึก ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ร่วมกันปลดประยุทธ์ออกจากตำแหน่ง แต่กลับนะครับ แต่กลับเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ช่วยให้พลเอกประยุทธ์และคณะ มีโอกาสอยู่ต่อทำลายประเทศชาติชีวิตเศรษฐกิจต่อไป โดยเฉพาะสสของจังหวัดนครศรีธรรมราช แม้จะอยู่ ในฝ่ายรัฐบาลแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เลย ซ้ำร้าย เมื่อมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ที่ถูกประณามว่าเป็นฆาตกร เป็นตัวแทนของ ผู้ที่เป็นตัวแทนของเราอย่างสสพื้นที่ กลับร่วมโหวตไว้วางใจให้นายกอยู่ต่อไป จึงขอประณามผู้คนเหล่านี้ ที่มีส่วนร่วมฆ่า ให้คนไทยตายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าเป็นสสฆาตกรเช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีฆาตกร คณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยภาคใต้ นี่แหละครับพี่น้อง เอาทีนี้ให้พี่น้องชาวประมงมาอ่านแถลงการณ์หน่อยไปพบพี่น้องที่ ตรงไหนเขาเรียกอะไร
ร่วงมาร่วง
นะครับไปที่ศาลาเขาได้รับความเดือดร้อนจากมาตรการที่ ประยุทธ์ใช้ม สี่สิบสี่ออกมากีดกันการทำประมงเขาเดือดร้อนไม่มีหนี้มีมีไม่มีกินมีแต่หนี้แต่สินออกทำประมงไม่ได้นะครับถูกประมงเจ้าหน้าที่จับกุมคุมขังเขาเดือดร้อน แล้วผมบอกว่าทำไมไม่เรียกร้องไปยังสสเขาบอกว่าเรียกร้องไปแล้วแต่เงียบกริบ นะครับวันนี้ผมก็ได้มาติดตามเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวให้เขาอ่านแถลงการณ์เชิญครับ
สมชายครับสมชายจะเลือกในนามของกลุ่มชาว ประมงพื้นบ้าน คำเรียกร้องของชาวประมงพื้นบ้านอ่าวปากนคร เนื่องจากช่วงนี้ติดโควิด สิบเก้า เราไม่สามารถประกอบอาชีพ ประมงพื้นบ้าน ขอความเห็นใจ ให้ชะลอการจับกุมจาก ประมง เจ้าหน้าที่ประมงออกไปจากเวลาหนึ่ง เพื่อเราพวกเราจะได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง จะได้อยู่กันไปหรือ ระหว่างการแก้กฎหมายเพื่อได้เลี้ยงชีพกันต่อไป จึงขอความเห็นใจให้ชาวประมง อ่าวปากพนัง ได้ใช้เครื่องมือประมง ที่ผิดกฎหมายนะที่ผิดกฎหมายผมไม่ใช่บอกว่าถูกกฎหมาย อวนรุนอวนลากหรือไอ้โง่ที่เขาเรียกกันไอ้โง่เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของชาวประมงพื้นบ้านต่อไป เพราะเราไม่มีอาชีพหรืออะไรเลยครับ
นะครับแล้วมีอะไรจะฝากไปนายกเร่งด่วนหน่อยปิดจมูกหน่อยมีอะไรฝากเร่งด่วนเลยฝากไปยังสสในพื้นที่ด้วย
ครับผม ขอลงมาช่วยดูแลในอ่าวปากนครได้ดีครับ เพราะว่าตอนนี้ถูกรังแกมากเลยไม่ได้ทำหากินอะไร
แล้วเคยไปยื่นสสสสว่ายังไง
สชรับแต่ไม่ได้มีผลงานอะไรเลย
แล้วสสเอาละครับวันนี้จดหมายน้อยของพี่จะไม่เป็นหมันผมจะไปที่หน้าทำเนียบและไปที่สภาคนไม่มีเงินเดือนสักบาท นะครับแต่เห็นจิตใจพี่น้องมารอผมตั้งแต่กี่โมง
สิบโมง
สิบโมง
ครับ
นะครับพอดีจริงเขาคงไม่มาตั้งแต่สิบโมง
ครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับท่านไม่เป็นหมันอย่างแน่นอน
วันนี้ที่มาเรียกร้องนี่มีอะไรมาเรียกร้องครับ
ไม่มีอะไรมากครับให้ประมงชะลอการจับกลุ่มของเรือประมงชายฝั่ง ที่ผิดกฎหมายพวกชาวประมงก็รู้ว่าผิดกฎหมายแต่ต้องทำเพราะเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
เป็นปัญหาอะไรที่เรา กลุ่มชาวประมงได้รับความเดือดร้อนมันเกิดจากสาเหตุอะไรแบบไหนยังไงครับ
เกิดสาเหตุจากไม่ได้ออกทำกินเลยประมงไล่ยิอยู่ทุกวัน ไม่มีระยะ ที่จะให้ประมงได้ทำงานเลย เรารู้ ว่ามันผิดกฎหมายแต่เครื่องมือที่ผิดกฎหมายมาหลัง มาหลังกฎหมาย ที่ออก มาก่อนกฎหมายที่ออกตามหลังมา
คือตอนนี้ที่เราได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมันได้รับความเดือดร้อนในกรณีใดครับ
กรณีที่ประมงออกจับ ยึดเรือปรับ
คือเจ้าเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ประมง
จะ ทำการออกตรวจแล้วก็จับชาวประมงก็คือในกลุ่มที่มาเรียกร้องในวันนี้ใช่ไหมครับ
ตรวจ จับ แล้วก็ยึดเรือ ใช่ครับ
ด้วยสาเหตุอะไร
ตั้งแต่ออกกฎหมายไอไอยูยูครับ
อะไรนะครับ
ตั้งแต่เริ่มไอยูยูมาแล้วก็ชาวบ้านหากิน
ลำบาก
หากินลำบากมากครับ
แล้วมีการหลังจากการได้มีการจับกุมเคยมีการจับกุมกันไปบ้างไหมครับ
เดือนหนึ่งน่าจะ มีแทบทุกเดือนนะ
และข้อหาที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยเป็นข้อหาอะไร
ข้อหาไอ้
นำเครื่องมือผิดกฎหมาย
เพื่อครอบครองเครื่องมือผิดกฎหมายครอบครองหนึ่งครอบครองสองทำกระทำผิดกฎหมาย ในเขตหรือว่าอะไรแล้วแต่เขาจะตั้งขึ้นมา
ในความผิดที่เจ้าหน้าที่นะครับได้ได้ได้แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยเรามีความผิดจริงหรือเปล่าในส่วนในโดยเฉพาะในส่วนของเครื่องมือ
จริงจริงครับแต่เพื่ออาชีพเราต้องทำ เพื่อปากเพื่อท้องของเราเราต้องทำ
แล้วในส่วนของถ้าเกิดว่า เปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นในรูปแบบที่เครื่องมือที่มันถูกกฎหมายเราสามารถที่จะทำประกอบอาชีพเดิมได้หรือเปล่า
ตอนนี้ประมงผิดถูกกฎหมายอยู่ในระดับสามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผิดกฎหมายอยู่ที่เจ็ดสิบถ้าเจ็ดสิบนั้นมันรวมมาอีกสามสิบมันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเพียงสี่พันกว่าสี่หมื่นกว่าไร่จะรับพอหรือเปล่าของผิดถูกกฎหมายนี่จะรับพอหรือเปล่า
อืม คือกำลังจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ออกตรวจตราเนี่ยเป็นเพียงส่วนน้อย
ส่วนน้อย
เพียงแต่ว่าในส่วนของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ไม่ได้มีการไม่ได้มีการแข่งเข้มงวดในการมาตรการในการรักษาความปลอดภัยและก็ในส่วนของการควบคุมกฎหมายอย่างนั้นหรือเปล่า คือจับแต่จับไม่จับจริงหรือเปล่า
จับจริงครับ จับ
จับจริงครับ
แล้ววันนี้ที่มาเรียกร้องคือหมายถึงว่า
ให้ชะลอการจับกุมไว้ก่อน
ก่อนระหว่างแก้กฎหมาย
ก่อนที่ว่าจะแก้แก้กฎหมายได้
อืม แล้วก่อนหน้านี้ครับได้มีการเดินไป
เรียกร้องทุกอย่างกรุงเทพก็ไป
เดินทุกที่ครับ
อืม แต่ก็ยังไม่ได้เป็นผลอะไร
ไม่มีไม่มีอะไรตอบรับมาเลย
ส่งหนังสือไปก็ไม่ดำเนินลงเลยครับ
อยากจะส่งสัญญาณไปถึงใคร
ข้อขอให้นายก แก้กฎหมายตัวนี้ด้วย
ประมงพื้นบ้านกับประมงพาณิชย์
เพราะว่าประมงพื้นบ้านกับประมงพาณิชย์มัน
คนละอย่างกัน
มันรวมกัน
เพราะเรือเล็กกับเรือใหญ่มันใช้กัน
จับ จับพื้นบ้านจับพาณิชย์ปรับเท่ากัน
อืม
พาณิชย์แสนพื้นบ้านแสน พาณิชย์สองแสนพื้นบ้านสองแสนแต่พื้นบ้านเรือขนาดเล็กหางยาวไปผัวไปเมียไปพี่ไปน้องไปลูกไปหลาน
คือกำลังจะบอกว่าเราถูกเอาเปรียบ
เอาเปรียบ
อืม
เรือเล็กออกจากฝั่งไม่ได้ครับเพราะคลื่น
ครับ
อ๋อ
มันใหญ่
คือเป็นเป็นการกำจำกัดกำ
จำกัด
จำกัดพื้นที่
ใช่ครับ
พื้นที่ด้วย
แต่เรือใหญ่สามารถที่จะ
ออกไปได้
ออกได้แต่ในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือแหละครับเขามีเขาเรือใหญ่เขาผิด
ครับ
เรือใหญ่ก็เมื่อก่อนผิด
กฎหมายหรือเปล่า อืม
แต่นี่ก็เอาให้เอาเอาให้ถูก
แต่ตอนนี้เขา
อืม
ถูกกฎหมายไปแล้ว
ข้อข้อเรียกร้องพื้นฐานคืออยากให้ชะลอการจับกุม
อืมอืม
จะแก้ถูกกฎหมาย
ให้ชะลอการจับกุมช่วงนี้ไปก่อน เพื่อจะให้ชาวประมงพื้นบ้านได้ทำมาหากินเลี้ยงชีพไประยะหนึ่ง
ครับ ครับ
ระหว่างกฎหมายจะแก้หรือว่าระหว่างที่จะปรับปรุงกฎหมายใหม่ครับ
อืม ชะลอไปจะให้มีการชะลอออกไปนานสักขนาดไหนครับ
สักประมาณ
แก้กฎหมายได้ครับ
ระยะหนึ่งกว่ากฎหมายจะแก้ครับ
จะแก้เสร็จ
หลังกฎหมายแก้เสร็จใช่ไหมครับ
ครับผม เพื่อจะได้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวช่วงโควิดเพราะออกไปทำกิจกรรมอย่างอื่นไม่ได้
อืม ถ้าเราออกออกไปกลางทะเลเราถูกจับเลยไหมครับ
ถูกจับครับ
โดนครับ โดนจับถ้า
ให้ออกไปนอกฝั่งแล้วก็โดนทันที
ถ้าเจ้าหน้าที่เห็น
ทำงานไม่ทำงานโดนทันที
เคยเคยได้รับ ข้อหาแล้วก็โทษปรับสูงสุดเท่าไหร่ครับ มีใครเคยถูกจับบ้าง
แสนแสนถึงหนึ่งแสนห้าบาทห้าหมื่นบาทหนึ่งแสนบาทถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ก็เคยถูกจับมาแล้ว
เคยถูกจับมาแล้วผมสามครั้ง
อืม อืม ท่านครับวันนี้กิจกรรมที่ได้มาดำเนินกันได้มีกิจกรรมเป็นอะไรแบบไหนยังไงบ้างครับ
กิจกรรมเนี่ยก็มาแถลงการเพื่อไล่รัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา กิจกรรมนะครับเพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นความทุกข์ยากโรคภัยอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการบริหารผิดพลาดของประยุทธ์ จันทร์โอชาทั้งสิ้น และก็มารับหนังสือชาวประมงท้องถิ่นปากนคร ซึ่งเขาได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถออกทำการประมงได้เพราะเขาบอกว่าเป็นเครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมาย ก็เลยอยากให้รัฐบาลเนี่ยอารุ่มอร่วยให้เขาทำต่อไป กว่าจะได้แก้ไขกฎหมายก็จะได้มีกินมีใช้รายวัน นะครับ
ในส่วนของข้อเรียกร้องครับวันนี้มีอะไรบ้าง
ข้อเรียกร้องเนี่ย ของไทยไม่ทนภาคใต้ ก็ให้พลเอกประยุทธ์ลาออก แต่คิดว่าคงจะยากข้อเรียกร้องที่สองก็คือให้สส หรือว่าพรรคการเมืองภูมิใจไทยประชาธิปัตย์พลังประชารัฐชาติไทยพัฒนาพรรคใดพรรคหนึ่งถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล แล้วพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็จะอวสานจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีทันที นี่ส่วนของไทยไม่ทน ส่วนของพี่น้องชาวประมงก็ขอให้ ผ่อนปรนกฎหมายก่อน กว่าจะได้แก้ไขเพื่อจะได้บรรเทาทุกข์ทำหากินเลี้ยงครอบครัว แค่นั้นครับ
ในการกิจกรรมในการเดิน เพื่อที่จะเรียกร้องไปให้ในส่วนของทางนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่จะพ้นจากตำแหน่งเนี่ยนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้มี ผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้าง
พื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็ตอบรับดีทุกจังหวัด ทุกวันนี้การมาชุมนุมไม่จำเป็นจะต้องมากันเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วเพราะว่าเป็นโลกโซเชียลโลกแห่งข่าวสาร ยิ่งรัฐบาลประกาศพรกฉุกเฉินเช่นนี้ประกาศโควิดเช่นนี้พี่น้องก็เกรงกลัวทั้งกฎหมายและกลัวภัยโควิด แต่พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันอย่างถ้วนทั่ว ประสบกับตัวเองว่าประยุทธ์ จันทร์โอชาบริหารประเทศชาติล้มเหลวทุกกระบวนท่า เขารับทราบกันหมดครับผมไปคาร์ม็อบมาทั่วประเทศหลายจังหวัดแม้กระทั่งกรุงเทพทุกตรอกซอกซอย มีแต่ไม่เอารัฐบาล นะครับถ้าผมไม่มั่นใจเช่นนั้นผมคงจะไม่มายืนอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพราะจังหวัดนครเป็นถิ่นฐานของพรรครัฐบาล
กังวลไหมครับว่าอาจจะมี มือที่สามหรือว่าอาจจะมีข้อกฎหมายที่เราอาจจะถูกดำเนินการแจ้งความดำเนินคดี
เรื่องกฎหมายเนี่ยคงไม่ต้องกลัวแล้วล่ะครับเพราะผมมาอยู่กรุงเทพได้ไปสิบหมายแล้ว ไอ้กลัวมันเป็นกฎหมายเรื่องส่วนตัวแต่เรามาต่อสู้เพื่อส่วนรวมทั้งประเทศพี่น้องไทยเกือบเจ็ดสิบล้านที่กำลังได้รับการทรมานจากการบริหารประยุทธ์ จันทร์โอชา นะครับเรื่องคดีความเล็กๆน้อยๆค่อยว่ากันไปและก็มือที่สามนี่ผมคิดว่าไม่มี เพราะไม่ว่ามือที่สามมือที่สี่ล้วนแต่ได้รับความเดือดร้อน ผลกระทบ จากการแก้ปัญหาของประยุทธ์ทั้งสิ้นทุกคนเจ็บอยู่ในหัวใจ
วันนี้อยากจะสื่อสารอะไรไปถึงพี่น้องประชาชนที่ อาจจะยังคงนิ่งเฉยอยู่
คือเราต้องเข้าใจนะครับไม่ใช่นิ่งนี่เป็นนิสัยของคนไทยแม้แต่การทำประชามติครั้งที่ผ่านมาแค่สิบหกล้านเสียงนะครับรัฐบาลคสช.ประโคมข่าวสิบหกล้านเสียงมาทำประชามติในขณะที่พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งห้าสิบกว่าล้าน เห็นไหมครับสิบหกล้านเสียงเขาก็ยังใช้ทำประชามติได้สสบางคนมีคะแนนเนี่ยสองหมื่นกว่าในขณะที่เขตเลือกตั้งหนึ่งมีประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหนึ่ง หนึ่งแสนห้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีผลอย่างแน่นอน นะครับ
คิดว่าอนาคตของรัฐบาลโดยเฉพาะในส่วนของตัวนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะเป็นอย่างไร
อนาคตรัฐบาลก็ทำนายยากครับพลเอกประยุทธ์ท่านเป็นคนดื้อ นะครับเป็นคนยิ่งยิ่งใครยิ่งยิ่งแรงเขาจะยิ่งแรงตอบ ประยุทธ์ไม่ลาออกโดยเด็ดขาดผมมั่นใจแต่เราจะอาศัยมือสสในสภามือพรรคการเมืองที่ไปจากประชาชนเนี่ยอย่าไปทำตนรับใช้ระบอบประยุทธ์แค่นั้นแหละครับ